ประตูสวรรค์ชั้นโสดาบันแห่งวันเมาเมา
เปิดแล้ว เปิดแล้ว ร้านถูกดีมีมาตรฐาน ร้านสง่ายิ่งพาณิชย์ สองศูนย์เก้า หมู่ สิบ ตำบลสารจิต ทางไปหาดเสี้ยว จากสี่แยกไฟแดง ห้าร้อย เมตร อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย นอกจากนี้ยังจำหน่ายสินค้าพลาสติก ตั้งแต่ ยี่สิบ บาท บาท เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ พิเศษ วันเปิดร้านแจกคูปอง สามสิบ บาท ซื้อครบ ห้าร้อย บาท ลุ้นรางวัลพัดลมและของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย พบสินค้าหลากหลายรายการ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน เข้าร่วมโครงการธงฟ้า รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกชนิดจ้า
ชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสุขาวาดีรำไรเลี้ยงดวงหรือไทยสหายสุรา
ร้านถูกดีมีมาตรฐาน ร้านสง่ายิ่งพาณิชย์จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคของใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นข้าวสารสบู่ยาสีฟัน ผงซักฟอก และอื่นๆอีกมากมายให้เลือก ร้านถูกดีมีมาตรฐาน เข้าร่วมโครงการธงฟ้า รับบัตรประชารัฐ วันเปิดร้าน สิบแปด พฤษภาคมนี้แจกคูปอง สามสิบ บาท ร้านถูกดีมีมาตรฐาน ร้านสง่ายิ่งพาณิชย์ทางไปหาดเสี้ยวจากสี่แยกไฟแดง ห้าร้อย เมตรเปิดแล้วจ้า สิบแปด พฤษภาคมนี้
โกเล้งยังมาไม่พอแม่โมรณาเพราะลาวยีตือท่านสุนทรผู้ติดบุญราภาคอยาก
อย่าลืม โปรโมชั่นแจกคูปอง สามสิบ บาท วันเปิดร้าน สิบแปด พฤษภาคมนี้ ซื้อสินค้าครบ ห้าร้อย บาท รุ้นรับรางวัลพัดลม และอื่นๆอีกมากมายร้านสง่ายิ่งพาณิชย์ทางไปหาดเสี้ยวจากสี่แยกไฟแดง ห้าร้อย เมตร ร้านถูกดีมีมาตรฐาน และจำหน่ายสินค้าพลาสติกตั้งแต่ ยี่สิบ บาท สแกนแอปเข้าร่วมโครงการแห่งรัฐทุกชนิด เช่นบัตรประชารัฐ มาที่ร้านถูกดีมีมาตรฐาน ร้านสง่ายิ่งพาณิชย์ทางไปหาดเสี้ยวจากสี่แยกไฟแดง ห้าร้อย เมตร เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ มีครบจบทุกอย่างจ้า